ครับ สวัสดีครับ เป็นเวลา บ่ายสาม สามสิบนาทีของกรุงลิมาเปรู ที่กรุงเทพ เป็นเวลาตีสามสามสิบนาทีนะครับ เวลาเราห่างกัน มากมาย ดังนั้น บางทีเนี่ยเวลาจะคุยกับ กับลูกที่เมืองไทยหรือว่าคุยเรื่องงานก็ต้องพยายาม นัดเวลากันดีๆนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่อย่างเงี้ยฮะคือเวลาห่างกันมาก ถ้าอยู่ยุโรปเนี่ยยังไม่ห่างกันขนาดนี้นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปตอนนี้ข้างนอกมีแดดนะครับ ส่วนข้างในแพ็คของถ้าจะว่าไปผมว่า เสร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ จะย้าย ตัวเองเนี่ยจะย้ายไปวันที่ สิบเจ็ด นะฮะ นี่คือแผนนะครับ ก็หวังว่า จะโอเคนะครับ แล้วก็จะถ้าโอเคก็จะ นอนที่นั่นนะครับ มีประเด็นนิดนึงคือเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับที่นั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียง พัดลมอยู่ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ร้อนนะฮะ ก็ก็ต้องเปิดพัดลม ทีนี้ก็คือว่า ก็ถามนะฮะถาม น้องๆว่าเออเจ้าของบ้านคน ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเขามีคนเช่าใหม่หรือยังก็บอกว่าโอเคมีละนะฮะผมก็ดีใจเพราะว่าผมก็เป็นห่วงเขาว่า เราย้ายออกไปเดี๋ยวเขาไม่มีคนอยู่ก็นะฮะในช่วงเวลาของโควิดนี่เรื่องของรายได้ก็จำเป็นนะฮะคือจะต้องมีรายได้เพียงพอในการที่จะมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ดีใจนะฮะเขาหาคนเช่าใหม่ได้ ก่อนนั้นก็ บ้านหลังเนี้ย ท่านทูต เม็กซิโกเคยอยู่นะครับแล้วท่านก็ย้ายออกไปแล้วผมก็ ผมมาแทน หมายถึงว่าคือสถานทูตไทยเนี่ยมาแทนเป็นท่านทูต ถัดจากผมไปอีก สองท่านนะฮะแต่ว่าอยู่ไม่นานนะครับก็ จากนั้นมาถึงวันนี้ก็อาจจะตีซะว่าประมาณสองปีนะครับผมก็มาอยู่ได้ปีหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะตัวบ้านโอเคอะไรต่างๆนานาโอเคอยู่ ความรู้สึกก็ดีทุกอย่างดีเรียบร้อยนะฮะใหญ่โตนะครับใหญ่โตดีทีเดียวก็ อ่าโอเคก็ได้เวลาจะย้ายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปกติไปอยู่ที่ประเทศไหนก็รู้สึกว่าจะย้ายบ้านอยู่เรื่อยๆ <laughs> ไม่รู้เป็นไง แต่เป็นสิ่งที่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอ่ะก็ต้องย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งบ้านหลังใหม่หลังใหม่เนี่ยก็ เล็กลงนะฮะแต่โอเคแหละก็ดีขึ้น <laughs> ในแง่ของ ผมว่า compact เนี่ยดีนะฮะเพราะว่าผมเห็นท่านทูตหลายท่านในเปรูเนี่ยตอนนี้ท่านก็ <laughs> ย้ายไปอยู่หลังเล็กๆอ่ะใช่ไหมฮะแสดงให้เห็นว่าตอนที่รัฐบาลของประเทศเหล่านั้นซื้อเนี่ย ก็คงแบบมองว่า ต้องการใหญ่ๆอ่ะใช่ไหมแต่ว่าพออยู่ไปนานๆเนี่ย ทุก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 คนก็จะมองว่าอ่าโอเคตอนนี้ใหญ่ไปนะฮะ maintenance fee สูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น เป็นแนวทางใหม่ในยุคปัจจุบันมองในแง่ของ practicality บ้านเล็กลงนะครับแล้วสังเกตดูนะผมเวลาไปดูตามบ้านต่างๆทำเนียบนะฮะของท่านทูตต่างๆท่านจะชอบแต่งแบบทันสมัยนะท่านจะไม่ชอบแต่งแบบ คลาสสิกนะอย่างประเทศของท่านเนี่ยจะเป็นแบบประเทศคลาสสิกเลยแต่ว่า ในห้องที่เป็นห้องคลาสสิกเนี่ยก็รู้สึกท่านไม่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 ชอบใช้อ่ะจะชอบใช้ห้องที่แต่งแบบทันสมัยก็เห็นว่า art ที่ท่านเอามาเป็น เครื่องประดับประดาเนี่ยจะเป็นของแบบ รุ่นใหม่ๆก็นี่ก็เป็นเทรนด์นะฮะเป็นเทรนด์ผมคิดว่าก็เราก็ต้องยอมรับแหละนะฮะ เพียงแต่ว่า ถ้ามองในแง่ location นะฮะจากตรงนี้ไปอีกร้อยกว่าเมตรเองเนี่ยนะฮะเดินไปได้เมื่อเช้าก็เดินผ่านไป ออกไปเดินออกกำลังกาย เป็นช่วงเวลาตอนเช้าๆเนี่ยกับตอนบ่ายๆจะใช้เวลาพยายาม ให้เจอแดดนะครับก็ <laughs> หนึ่งปีก็คิดว่าพอสมควร ท่านทูต ออสเตรียกับภรรยาก็เคยเล่าให้ฟังว่าท่านเคยอยู่ที่ที่กรีซแล้ว กรีซก็ เป็นประเทศที่มีแดดนะฮะใช่ไหมแล้วพอท่านกลับไปออสเตรียก็ ไปไปเช็คร่างกายดูปรากฏว่า ขาดวิตามินดี ก็สงสัยถามหมอก็บอกว่าอืมอาจจะเป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยร่างกายไม่สามารถที่จะเก็บวิตามินดีได้นะก็อาจจะเป็นไปได้นะดังนั้นเนี่ยก็ คิดว่าการที่ออกไปในแดดทุกวันเนี่ยน่าจะดีสำหรับผมในช่วงโควิดเนี่ยนะฮะหรือไม่มีโควิดเราก็ควรจะนะฮะเพราะสมัยก่อนเนี่ยผมชอบเดินตอนมืดๆเดินตอนดึกใช่ไหมครับแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย ให้ความเห็นบอกว่าเออมันไม่ค่อยดีนะไม่เกิดประโยชน์ควรจะเดินตอนกลางวันผมก็ไม่เข้าใจเออทำไมเดินเดินกลางวันก็เพิ่งมารู้ว่ากลางวันเดินเนี่ยเราจะได้แดดใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยแต่ก็กลางคืนก็เดินนะฮะกลางคืนก็เดินกลางวันก็เดินแต่ตอนนี้ก็จะมีของแถมมาเป็นเป็น option เสริมมาก็คือว่า ตอนกลางคืนถ้าผมเดินเนี่ยก็จะมีคุณนกแร้งเนี่ยมามาเกาะ คอยมองดูเพิ่งมาเมื่อวานวันนี้ก็จะดูอีกวันว่าจะมาหรือเปล่านะฮะแล้วที่สำคัญคือเขามาแล้วเขาก็ไม่ไปเขาก็จะนอนนะฮะอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ นะฮะเป็นเป็นที่ที่ผมเดินนี่แหละก็อืมปกติเขาจะแบบไปนอนแบบในที่ไกลๆไม่ให้คนเห็นนะเราก็เลยนั่นก็เลยพูดคุยกัน กับคน <laughs> ในครอบครัวบอกว่าเนี่ยเขาคงมา say goodbye แหละ เพราะว่าเราจะย้ายใช่ไหมครับเราจะย้ายเขาก็เลยมา say goodbye พวกนกทั้งหลายแหละก็จะมา say goodbye ว่า บ้านที่ย้ายไปอาจจะบินไปเยี่ยมยากอะเพราะว่า อาจจะหลังเล็กลงไม่มีต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมครับต้นไม้ใหญ่มีอ่ะแต่ว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้สูงเท่านี้ใช่ไหมครับดังนั้นก็อาจจะยากที่เขาจะไปเยี่ยม ก็เขาก็เลยแบบมา say goodbye กันอ่าก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้เดี๋ยวลองดูว่าคืนนี้ทฤษฎีนี้จะ ใช่ไหมถ้าสมมติว่าในช่วงเวลาที่อยู่ สามสี่ คืนเนี่ยเขาบินมาอย่างนี้ก็แสดงว่าทฤษฎีของผมเนี่ยใช้ได้อยู่ว่าเขามา say goodbye นะคือผมก็พูดติดตลกว่าเขามาดูแหละว่าผมเดินยังไงเพราะว่าเขาอาจจะอยากแบบว่าในชาติหน้าอาจจะอยากมาเกิดเป็นคนมั้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นไปได้นะฮะเพราะว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับมันไม่มีอะไร แน่แท้ ทุกอย่างบอกว่า not sure ไม่มีอะไรที่ ที่แน่แท้เที่ยงแท้นะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องเผชิญนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เมื่อเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนก็ นานๆทีอ่ะเปิดเพลงฟังเมื่อเช้าก็เปิดเพลงฟัง แล้วก็ฟังเพลงร็อกใช่ไหมครับเพลงร็อก ยุคก่อนนู้นน่ะยุคเจ็ดสิบยุคแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเพราะว่า เราก็ชอบเพลงร็อกนะฮาร์ดร็อกอะไรพวกเนี้ยคือผมคิดว่า generation ของของผมเนี่ยก็จะชอบพวกฮาร์ดร็อกเนี่ย แล้วก็จะชอบ นักกีตาร์จากเยอรมันนะฮะ พวก Scorpion อีกคนหนึ่งคือไมเคิลเชงเกอร์ที่ที่ค่อนข้างจะโด่งดังมากแล้วก็มี influence มีอิทธิพลมาก กับนักกีตาร์ รุ่นหลังนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าหลายคนพอ มาฟังเพลงของไมเคิลเชงเกอร์เขาก็จะชอบใช่ไหมครับคือบางคนก็บอกว่าเขา แบบถูก ignore เหมือนกับแบบว่าเขาควรจะดังกว่านี้ แล้วก็แบบ เหมือนกับแบบ แต่ว่าในในวงการ artist ในวงการของนักกีตาร์เนี่ยก็ก็นับถือ ชาบูชาบูบูชาบูชาไมเคิลเชงเกอร์พอสมควรนักกีตาร์ไทยแน่นอนใช่ไหมฮะนักกีตาร์ไทยแน่นอนแล้วก็ถ้าไปดูความเห็นของนักกีตาร์ทั่วโลกก็จะเหมือนกันก็จะจะนับถือไมเคิลเชงเกอร์มาก กีตาร์โซโล่เขาก็จะมีเอกลักษณ์นะครับบาด บาดหูเอ่อเป็นที่แบบ แหมมาหลากหลายทีเดียวนะฮะก็ฟังดูก็อืมใช่จริงๆอ่ะนะใช่จริงๆเมื่อเช้าก็ฟังเพลง Let It Roll ของ Michael Schenker สมัยอยู่กับ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ นี่เป็นวงของอังกฤษนะฮะ Michael Schenker เนี่ยเป็น นักกีตาร์ของเยอรมันแล้วก็ไป เล่นในอังกฤษใช่ไหมฮะ คือสมัยก่อนเขาก็เล่นกับพี่ๆเขาใน Scorpion วง Scorpion แล้วเขาก็ย้ายไปอยู่กับ ยู เอฟ โอ ที่อังกฤษ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่มีคนวิเคราะห์เรื่องความสำเร็จของคุณไมเคิลเชงเกอร์เนี่ยก็คือว่า หากนะฮะตอนนู้นน่ะไมเคิลเชงเกอร์ไม่ไม่ เหมือนแบบไม่ ไม่ดื่มเหล้ามากอ่ะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบ perfect อ่ะแต่นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าบางทีหลายคนอาจจะลืมไปว่า บางคนเนี่ยมี skill มากในหลายอย่างนะแต่ว่าก็มี อะไรบางอย่างที่ที่ยังเป็นข้อด้อยอยู่ใช่ไหมอย่าง artist บางคนที่เก่งเนี่ยถ้าถ้าสมมติวันนั้นเขาไม่ ไม่ดื่มเหล้า ใช่ไหมฮะไม่ไม่เป็น alcoholic อะพูดตรงๆใช่ไหมครับ ไม่ไม่ติดยาเสพติดบางคนนะฮะ ก็ก็จะเนี่ยก็จะทำหน้าที่ได้ดีนะฮะปกติก็ดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแบบก็เป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งอ่ะ ตรงนี้ก็ ผมคิดว่าแม้แต่ในอาชีพอื่นนะฮะ ก็เราก็ต้องดูว่าเรามีจุดบกพร่องอะไรบ้างใช่ไหมครับจุดบกพร่องอะไรบ้าง อย่างในยุคปัจจุบันผมก็เห็นเรื่องของโควิดนี่แหละรัฐบาลแต่ละประเทศก็พยายามที่แก้ไขปัญหาใช่ไหมครับแต่ว่า คือบางทีผมก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไม่พูดวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเรื่องโควิดในการแก้ไขปัญหาเนี่ยถ้าพูดไปต้องกระทบกระเทือนแน่ๆล่ะคือต้องยอมรับว่าผมมีความคิดที่ไม่เหมือนกับ หลายประเทศทีเดียวแหละใช่ไหมครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกเป็นเพียงแต่ว่า ก็มันก็ต้องพิสูจน์กันเมื่อเวลาผ่านไป อีก สองสาม ปีข้างหน้าใช่ไหมผมก็เชื่อว่าผมก็ถูกเหมือนกันนะฮะในความเชื่อของผม แต่รัฐบาลประเทศต่างๆก็เชื่อในสิ่งที่เขาทำนะฮะแต่ จะถูกหรือไม่ถูกเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปอีก สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัววัดแหละใช่ไหมครับว่าสิ่งที่คุณเชื่อเนี่ยทำบนความเชื่อเพราะว่าเรื่องโควิดทั้งหมดเนี่ยไม่มี ผมคิดว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนเท่าที่ควร นะครับทุกคนก็พูดบนความเชื่อก็น้องๆน้องๆความเชื่อศาสนาเลยแหละตอนนี้ผมดูนะฮะ ก็ บางคนก็บอกว่า ทำในสิ่งที่ เป็น precaution ดีกว่าใช่ไหม precaution ก็ถูกต้องแต่ว่าถ้า precaution เยอะมากจนไปกระทบกระเทือนอย่างอื่น ทุกอย่างมันก็จะ upset balance ทั้งหมดไปใช่ไหมมันก็ มันก็จะอยู่ยากเนี่ยมันก็ ไม่รู้จะเป็นไปแค่ไหนอะใช่ไหมฮะก็ กระทบกระเทือนมาก ในในส่วนโดยเฉพาะอย่างคนที่อยู่ใน ล็อกดาวน์หลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งเนี่ยหลายคนก็จะเนี่ยหดหู่ไปเรื่อย <laughs> ความจริงไม่อยากจะพูดเรื่องพวกนี้เรื่องความหดหู่เนี่ยไม่ไม่ไม่อยากจะพูดเพราะตัวเองไม่ได้เป็นคนพวกนั้นใช่ไหม แต่แต่ ก็คือพยายามให้กำลังใจคนแต่ละคนว่าต้องสู้นะต้องสู้นะใช่ไหมก็พยายามหาหา hobby สิใช่ไหมสิ่งที่ทำสมัยก่อนปีที่แล้วผมก็แต่งเพลงใช่ไหมครับ แต่งออกมาเยอะมากจนนักร้องของผมก็ยังร้องไม่ทันเลยเพราะว่ามันก็ติดขัดนะเมืองไทยก็ติดปัญหาอะไร บางอย่างอยู่เหมือนกันเนี่ยใช่ไหม ก็เลยก็เลย <laughs> อะไรเป็นอย่างนี้แหละฮะ อ่ะเราก็เอาเท่าที่ได้กันแล้วกันใช่ไหมครับเอาเท่าที่ได้กันแล้วกัน ใช่ไหมคือตอนนี้ผมก็ยอมรับเป็นช่วงเวลาที่ที่ลำบากสำหรับทุกคนแต่อย่างผมถ้ามองในแง่ของผมผมเป็น คนที่ทำหน้าที่เป็นเป็น bureaucrat เป็น civil servant หากผมสามารถที่จะ ประหยัดได้ให้กับประเทศผมก็ประหยัดนี่เป็นเหตุผลที่ผมย้ายใช่ไหมครับ ย้ายทำเนียบเพราะว่าราคาค่าเช่าจะถูกกว่าที่อยู่ปัจจุบันถึงแม้ว่ามันจะเล็กกว่าแต่ผมก็เชื่อว่า มันก็ฟังก์ชันได้เท่าเทียมนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ผมทำได้ใช่ไหมครับผมก็ไม่สามารถที่จะไปทำได้มากมายนะฮะก็ทำในสิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองได้ก็เนี่ยแหละฮะ ผมคิดว่าคือถ้า ไม่ว่าประเทศไหนอ่ะถ้าถ้าคนที่ดูแลเรื่อง public service นะฮะมี service mind พร้อมที่จะทำนะฮะทำเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะมันก็จะออกมาในแง่ดีผมผมคิดว่าจะออกมาแบบนั้นนะฮะคือถ้าถ้ามีคนมามาพูดทำนองที่ว่าโอ้ยพวกคุณแบบ สุรุ่ยสุร่ายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช่ไหมครับมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่อะฮะ เพราะว่าเราใช้เงินของ ภาษีประชาชนอ่ะเราก็ต้องมีความคิดในเชิงของ เรื่องของผลประโยชน์สาธารณะต้องมาก่อนความสะดวกสบายของตัวเองใช่ไหมครับเราก็เนี่ยแหละก็เป็นสิ่งที่ผมว่าพยายามทำนะฮะก็ก็ก็เชื่อว่านะฮะเชื่อว่าท่านอื่นๆก็ก็ทำอยู่เหมือนกันนะฮะอาจจะอยู่ในรูปแบบคนละรูปแบบใช่ไหมครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ เรากำลังเผชิญอยู่นะฮะ คือบางทีไม่พูดก็อาจจะยาก <laughs> พูดก็อาจจะยากนะต้องหาคำพูดที่ดีๆใช่ไหมครับก็ ก็เห็นช่วงนี้ก็มีมีคนมาดูในช่อง Channel ผมอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับก็ ตอนแรกก็คิดว่าทำ อย่างที่เคยพูดหลายครั้งอ่ะโอ้ปีหนึ่งถ้ามีคน subscribe หนึ่งร้อยคนนะฮะกว่าจะถึง สองพัน คน ก็จะต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปีใช่ไหมตอนนั้นก็อายุ เจ็ดสิบ กว่าแต่ เจ็ดสิบ กว่าก็ไม่ถือว่าช้านะฮะเจ็ดสิบ กว่าถ้าเราเป็นคนแข็งแรงหรือว่ายัง ยังมีไอเดียที่จะทำอะไรอยู่เนี่ยก็ยังทำอะไรได้เยอะทีเดียวใช่ไหมครับนักการเมืองหลายประเทศประธานาธิบดีของที่นี่ คุณสกาสตี้ก็อายุ เจ็ดสิบหก ใช่ไหมฮะคุณโดนัลด์ทรัมป์เจ็ดสิบสี่ประธานาธิบดี ไบเดนเจ็ดสิบแปดใช่ไหมครับนอกนั้นก็มีพวกสวทั้งหลายที่อายุเจ็ดสิบกว่านะฮะเยอะทีเดียว ก็ ก็เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรื่องของ retirement age อย่างนักการทูตหลายประเทศเขาก็มองว่าประเทศไทย retire เร็วไปหน่อยหรือเปล่าอายุหกสิบ ก็ก็แล้วแต่คนเนี่ยบางคน ที่ยังกระฉับกระเฉงอยู่ก็ก็พร้อมที่จะทำงานได้อีกหลายปีใช่ไหมฮะบางคนที่แบบพอห้าสิบกว่าก็มองเวลาดูนาฬิกาเมื่อไหร่จะเกษียณอย่างเงี้ยก็ก็ หกสิบก็อาจจะพอเหมาะใช่ไหมครับแต่จริงๆหกสิบก็ยังถือว่าเร็วนะฮะเร็วผมผมคิดว่า เป็นเพียงแต่ว่าเนื่องจากการเป็นนักการทูตก็เป็นทูตเนี่ยก็เป็นตำแหน่ง นักบริหารใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหกสิบกำลังพอดีแหละก็เพื่อที่จะทำให้มีการหมุนเวียนเด็กรุ่นหลังนะฮะรุ่นน้องๆก็จะขึ้นมาแทนใช่ไหมครับ ตำแหน่ง ออท เอกอัครราชทูตเป็นตำแหน่งบริหารทางการทูตใช่ไหมครับถ้าสมมติครองตำแหน่งใน ที่ใดที่หนึ่ง สี่ปีถ้าจะอยู่เกินก็จะต้องมีมติครม.ขยายใช่ไหมครับก็เหมือนในทิบดี เหมือนตำแหน่ง ในกรุงเทพนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า บางท่านก็อาจจะยังไม่ไม่ไม่ทราบนะฮะก็เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคืออ๋อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องมือกีตาร์คุณไมเคิลเชงเกอร์ ที่เป็นคนเยอรมันใช่ไหมครับก็ อายุก็คงรุ่นพี่ผมแหละรุ่นพี่ผม อาจจะ สิบกว่าปีได้แหละใช่ไหมฮะผมจำได้ตอนนี้ผมฟังคุณไมเคิลเชงเกอร์นี่ผมก็อยู่ชั้นมัธยมละ เขาก็เขาก็เล่นดนตรีตั้งแต่อายุเด็กๆแต่หมายว่าเขาเป็นเด็กที่แบบ อัจฉริยะพวกเนี้ยใช่ไหมเป็นมือกีตาร์ เพลงบางเพลงเขาเล่นตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกบางทีเราเราเปิดฟังตอนนี้เรายังโอ้ไม่น่าเชื่อนะตอนนั้น ตอนที่เขาอัดเพลงนี้เขาอายุแค่สิบห้า สิบหกไม่น่าเชื่อนะบางเพลงตอนเล่นตอนตอนอายุยี่สิบอะไรเงี้ยเราก็ยังคิดว่าเออบางคนเด็กอายุยี่สิบยังยังหาช่องทางตัวเองไม่เจอก็ยังมี <laughs> ใช่ไหมก็เนี่ยแล้วก็ อย่างที่บอกว่าผมก็ตอนหลังผมก็มาดูเรื่องของ เรื่องของ spiritual อะไรบางอย่างนะฮะผมผมก็เห็นนะมีมีเรื่องของพระฝรั่งใช่ไหมฮะ บางท่านก็อาจจะเคยได้ยินที่ผมอ่าน คำสอนของท่านอาจารย์ชา Our Real Home นะฮะบ้านที่แท้จริงใช่ไหมไปซึ่งก็เกิดจากพระที่วัดป่านานาชาติพระฝรั่งท่านแปลจากคำสอนของหลวงพ่อชานะฮะผมก็พยายามดูพยายามฟังเทศต่างๆของของพระฝรั่งทั้งหลายแหละนะฮะก็เห็นเห็น พัฒนาการไปเยอะนะครับเพราะว่าในช่วงเวลา ยี่สิบห้า ปีนะครับ ที่ผ่านมานี่ผมคิดว่า เทคโนโลยี เยอะนะฮะพัฒนาขึ้น ข้อมูลสามารถที่จะ เปลี่ยนถ่ายนะฮะ วิ่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้เร็วมากใช่ไหมครับ ตั้งแต่สมัยนานมาแล้วสมัยที่ผมอยู่ที่เช็กรีพับลิกเนี่ยช่วงที่ตอนนู้นเนี่ย ก็พยายามช่วยเหลือ กลุ่ม คนที่สนใจพุทธศาสนาใช่ไหมครับก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่เริ่มต้นอ่ะตอนนั้นยังไม่มีวัดไทยในในเช็กนะครับ ตอนนั้นก็โอ้ยเราก็พยายามนี่นะฮะก็มีการนิมนต์พระ จากอังกฤษมาเทศนะครับหรือว่าพระจากที่อื่นที่เป็นพระฝรั่งมาเทศ ทำให้เห็นนะฮะตอนนู้นในวันนู้นนะฮะซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นเนี่ยกับวันนี้นะเวลาตีซะว่ายี่สิบห้าปีสามสิบปีเนี่ย ตอนหลังเนี่ยพอผมมาฟังเทศของพระฝรั่งเหล่านั้นเนี่ย ก็เห็นได้ว่าพัฒนาการไปเยอะมากนะครับ ผมผมมองในแง่ชื่นชมมากๆในแง่ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งนี้คือถ้ามองในเชิงของ Soft Power หรือว่าการดึงดูดเข้ามาเนี่ยแน่นอนนะฮะคิดดูว่าคนที่มาจาก ต่างประเทศต่างวัฒนธรรมแล้วสนใจมามาที่ประเทศไทยนะฮะพูดภาษาไทยไม่ได้มามาเรียนอยู่ ไม่ได้มาเรียนหมายถึงว่ามามาฝึกหัดปฏิบัติ ในสำนัก วัดป่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จนพูดไทยได้นะฮะแล้วก็ออกไปเผยแพร่นะฮะ ก็ ทำให้ชื่อเสียงของของการปฏิบัติแบบไทยเนี่ยขจรกระจายไปไปไกลมากเลยนี่ทำให้ผมรู้สึกทึ่งมากอ่ะ โอ้มามาฟังแล้วนี่แบบทึ่งจริงๆนะครับ มีองค์หนึ่งที่ผมเพิ่งฟังเป็น เอ่อ เป็นพระฝรั่งเช่นกันท่าน ก็ยังไม่อยากเอ่ยชื่อท่านอ่ะแต่ว่าท่านท่านอยู่ ที่วัดที่ไม่ไกลจากบ้านที่แม่ผมอยู่อ่ะผมก็เลยคิดว่าเออ ถ้าผมเดินทางกลับไปเที่ยวเมืองไทยนี่ก็จะแวะไป สนทนากับท่านหน่อยคือ ผมก็เออคือเนื่องจากว่าฟังนักกีตาร์เยอรมันแล้วก็เห็น แล้วก็ฟังพระเยอรมันพูดเนี่ยนะฮะเราก็เนี่ยมีจิตศรัทธาว่าเออเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนน่ะ ควรสนับสนุนมากๆเอ่อเป็นเพียงแต่ เรารู้สึกว่าใกล้เกลือกินด่างใช่ไหมครับเพราะผมเห็นท่านไป ไปสอนที่ สิงคโปร์ ไปสอนที่มาเลเซียใช่ไหมฮะท่านถูกนิมนต์ไปสอนแล้วท่านก็ไปสอน คือ สอนชาวพุทธที่นั่นน่ะ ให้เป็น พระโสดาบัน หรือไม่ก็เป็นพระอนาคามีใช่ไหม แล้วเวลาท่านอยู่เมืองไทย สมมุติว่าถ้าท่านสอน ชาวบ้านธรรมดาก็คงสอนให้ถือศีลห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าเออ เหตุเหตุเพราะว่า ก็เป็น small group นะฮะอย่างที่มาเลเซียก็คงเป็นชาวพุทธที่สนใจปฏิบัติมานานท่านก็สอนในระดับสูงได้ใช่ไหมแต่ชาวบ้านที่ ที่ให้อาหารนะฮะ หรือว่ามาที่วัดเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นชาวบ้านชาวบ้านดังนั้นเนี่ยจะไปสอนให้เป็นโสดาบันหรือว่าเป็นอนาคามีก็อาจจะเกินความสามารถของเขาหรือว่าเกินสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตใช่ไหมครับผมก็เลยดูว่าเออนี่เนี่ยพวกเราเนี่ยใกล้เกลือกินด่างมากใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าแล้วก็ พอพอเข้าไปดูในคอมเมนต์ต่างๆของชาวพุทธนะฮะนี่นี่คือพูดให้สำหรับชาวพุทธฟัง ผมก็ค่อนข้างจะตกใจว่าโอ้นี่แบบ มีฝรั่งหรือว่าคนต่างประเทศที่ที่เป็นโสดาบันเยอะพอสมควรนะนะฮะอ่าโอ้เยอะเลยผมผมดูในคอมเมนต์คือเขาไม่ได้บอกว่าเป็นโสดาบันหรอกแต่ว่าผมดูคอมเมนต์อ่าโอ้ ใช่ไหม ก็แสดงให้เห็นว่าผมถึง พูดว่าวันที่ผมเริ่มช่วย ในเรื่องของ กลุ่มชาวพุทธในต่างประเทศจนถึงวันนี้เนี่ย เดินมาไกลมากในวันนู้นเนี่ยจริงๆก็ข้อมูลก็มีอยู่แล้วนะฮะคือคือผมก็ขอพูดในวงเนี้ยก็แล้วกันก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่อาจจะรู้กันในวงเล็กๆอยู่ในวันนี้นะฮะเพราะว่า channel ของผมก็ยัง <laughs> ช่องเล็กคนยังไม่รู้เยอะก็ดีแล้ว นี่คือว่าในในวันนู้นประมาณยี่สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยยี่สิบห้า สามสิบปีที่แล้วเนี่ยในแวดวงของชาวพุทธต่างประเทศเนี่ยที่เป็นชาวตะวันตกเนี่ยเขาก็รู้นะฮะว่าพระในเมืองไทยเนี่ยมีพระองค์ไหนที่ดี นะฮะ ได้ได้รับผลปฏิบัติที่ดีเขารู้แล้วนะฮะเราสามารถ refer ถึงกันได้ระบุชื่อได้วันนี้นี่โอ้แน่นอนเลยนะครับไม่ใช่แค่ในวงเล็กๆขนาดนั้นนะ ใหญ่กว่านั้นยังรู้เลยนะฮะผมดูคอมเมนต์ต่างๆนะผมเข้าใจเลยว่าอ๋อนี่เพราะว่านะฮะ ทุกอย่างกว่าจะมาถึงวันนี้ต้องมี effort นะฮะมีมี ภิกษุสงฆ์ชาวต่างชาติมีชาวต่างชาติเนี่ยไปที่เมืองไทยใช่ไหมฮะแล้วไปเรียน แต่หลายท่านเนี่ย เวลาท่านกลับมาท่านก็พูดถึงเรื่องว่าการขอวีซ่งวีซ่าของไทยอยู่เนี่ยยากเนี่ยผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องคิดเรื่องพวกนี้ว่าถ้ามีคนอยากจะมามาศึกษาปฏิบัติ ธรรม นะฮะ เราก็น่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้นะครับในในส่วนนี้นะครับ ก็คือปกติเข้ามาของเราก็ ให้วีซ่าไม่กี่ประเภทอะเราเรียกว่าเป็น non immigrant visa ก็ขอมาแล้วมาอยู่ได้ ได้สามเดือนแล้วก็ขยายให้อยู่ได้อีกหนึ่งปีแล้วก็ขยายอีกขยายอีก ในทางทฤษฎีฟังดูก็เหมือนง่ายแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมีมีอะไรเยอะทีเดียวมากกว่านั้นอีกเยอะนะฮะ ดังนั้นก็ควรจะคิดถึงเรื่องพวกนี้นะครับตอนหลังเราก็มี มีพระฝรั่งที่ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์นะครับแล้วก็เป็นแบบเหมือนแบบเป็น spokesperson นะครับ ให้แวดวงปฏิบัติของของเราเนี่ย ไกลทีเดียวนะครับดูแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองสายอ่ะสาย Forest Tradition คือสายหลวงพ่อชาซึ่งเป็นสายดั้งเดิมมานานนะครับแล้วก็มีสายของ หลวงตามหาบัวซึ่งก็ เริ่มมีผู้ปฏิบัติเยอะนะฮะแต่ว่าในช่วงนู้นน่ะในช่วงนู้นก็ก็ พระฝรั่งก็เข้าไปปฏิบัติกับหลวงตามหาบัวอยู่เยอะพอสมควรนะฮะ ความแตกต่างในในเชิงนิกายก็คือว่าสายหลวงพ่อชาเนี่ยเป็นนิกายมหานิกาย หลวงตามหาบัวเป็นธรรมยุคธรรมยุทธธรรมยุค ธรรมยุทธ ใช่ไหมฮะธรรมยุคติถ้าพูดภาษาฝรั่งธรรมยุทธ ทีนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในแวดวงนักปฏิบัติเนี่ยไม่ได้มีการ discriminate นะในเรื่องพวกนี้เพราะว่า สายหลวงพ่อชากับกับทางธรรมยุทธ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็น เท่าเทียมกันใช่ไหมครับก็ดังนั้นก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันแต่เป็นสิ่งที่ผมเริ่มเห็นแล้วว่าเนี่ยตอนนี้ก็มี มีคนต่างชาติเนี่ยไปปฏิบัติโดยเฉพาะกับกับหลวงพ่อที่ผมพูดเนี่ยที่เป็นเป็นหลวงพ่อ ชาวเยอรมันท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มเห็นเออนี่เป็นสิ่งที่แบบเนี่ยกำลังเริ่มต้นละใช่ไหมครับความจริงก็แพร่หลายไปเยอะแล้วล่ะ แต่ว่าคือตราบใด ที่มีผู้ปฏิบัติเนี่ยทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปใช่ไหมครับเดินหน้าไป สำคัญว่าจะต้องมีคนที่ทำตัวเป็นตัวอย่างนะฮะทำตัวเป็นตัวอย่าง เป็นสิ่งที่ เนี่ยผมผม สนใจเรื่องพวกนี้อยู่พอสมควรนะฮะบางบางทีบางที่นะฮะถ้ามีเงื่อนไขพร้อมนะฮะ ถ้าถ้ามีเงื่อนไขพร้อมผมก็พร้อมจะสนับสนุนให้ให้มี วัดไทยที่เป็นวัดปฏิบัติแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ผมก็ไม่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจะทำที่ไหนนะฮะก็ต้องไปดูสถานที่ก่อนดูการตอบรับนะฮะคือถามว่า จะมีคนได้ประโยชน์เยอะไหมก็คงมีได้ในกลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งข้อเท็จจริงว่า เหมือนเหมือนแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะคือบางคนเข้ามาอาจจะช็อปของตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยี่ห้อนี้ ตรงนี้ก็คงได้ในส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่า อย่างน้อยก็ทำเท่าที่เราจะทำได้นะฮะนี่ก็ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือแบบสเพเหระมากวันนี้ไม่มีไม่มี agenda พูดไปเรื่อยๆตาม สภาพว่ากำลังจะย้ายบ้านนะครับ สำหรับน้องๆที่สนใจจะเข้ามา รู้จักกับกระทรวงต่างประเทศหรือว่ามาทำงานที่กระทรวงต่างประเทศช่วงนี้ก็เข้าใจว่ากำลังเตรียมตัวในการที่จะ สอบใช่ไหมครับ ก็ต้องพยายามดูเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะฮะก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะนะครับในตอนนี้ หลายเรื่องทีเดียวนะครับ ก็พยายามดูให้กว้างด้วยนะฮะดูทั้งกว้างทั้งลึกพยายามลึกลึกลึกที่นี้หมายถึงว่าสามารถที่จะเอามาเขียน เป็นความเห็นของเราได้เวลาเราเขียนเอเซ่หรือต้องตอบคำถามเนี่ยใช่ไหมนี่เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ คิดว่าขอทักทายมาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ